ส่วนเพลงต่อไปก็เป็นเพลงพี่สาวคนหนึ่ง ที่ตอนนี้กำลังผ่าตัดกล่องเสียง เราก็เลยมาร้องเพลงนี้แทนเขาค่ะ ขอบคุณค่ะ คิดว่าน่าจะจำเพลงนี้ได้นะคะ ใคร อาจจะไม่เข้าใจ ว่าความสัมพันธ์ของเรานั้นมันเป็นเช่นไร และใคร อาจจะเข้าใจ ผิดและคงคิดไปและคงเข้าใจตามที่เห็น คง มีเพียงเราสองคน ท่ามกลางหมู่ดาวมากมาย ที่รู้กันในใจ มันจะเป็นด้วยเรื่องที่ต้องอยู่ในกฎเกณฑ์ที่ใครบางคนกำหนดว่ารักเป็นอย่างไร ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน ไม่อาจหาคำคำไหนมาเพื่ออธิบาย ไม่ต้องรักเหมือนคนรักก็สุดหัวใจ เพียงแค่เราเข้าใจ ก็เหมือนคนอื่นใดในโลกนี้ ช่วยร้องด้วยน่ารัก เรา อาจจะแยกกัน อยู่ไม่นอนด้วยกันทุกคืนทุกวันยังคู่ใคร อย่างน้อย มีเธอที่เข้าใจ แม้คงไม่มีผู้ใดเข้าใจความรักนี้ ว่ายังไง คง มีเพียงเราสองคน ท่ามกลางหมู่ดาวมากมาย ที่รู้กันในใจ มันจะเป็นด้วยหรือที่ต้องอยู่ในกฎเกณฑ์ที่ใครบางคนกำหนดว่ารักเป็นอย่างไร ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน ไม่อาจหาคำคำไหนมาเพื่ออธิบาย ไม่ต้องรักเหมือนคนรักก็สุดหัวใจ เพียงแค่เราเข้าใจ ก็เหนือคำอื่นใดในโลกนี้ ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน ไม่ต้องหาคำคำไหนมาเพื่ออธิบาย ไม่ต้องรักเหมือนคนรักก็สุดหัวใจ เพียงแค่เราเข้าใจ ก็เหนือคำอื่นใดในโลกนี้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ กรี๊ดกันเข้าไปอ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หยุดหยุดหยุด เพลงนี้มันมีอะไรให้กรี๊ดค่ะ งงมากเลยแทนที่จะไปกรี๊ดอีกเพลงแบบเพลงขอร้องแบบเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย เพลงของมิวสิกอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ Happy Birthday ขอบคุณครับขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ได้ข่าวว่ามาเร็วเร็ว ล้อเล่นนะคะวันนี้บรรยากาศแบบสบายๆนะคะเราไม่เคร่งเครียดฟรีสไตล์นะคะก็ เขาบอกว่าที่หนูร้องไปนี่ก็10เพลงแล้วนะเร็วไหม เร็วใช่ไหมคะก็เหลือแค่3เพลง แล้วก็จะหมดเวลา อ้าว ทำไมคะ เอาอีกนั่นไง คะ โห ฆ่าหนูตายดีกว่าค่ะวันนี้อุตส่าห์ฝืนตื่นไปสอบมาแล้วก็กลับมาที่ อ่ะก็เพลงตัวเองก็ร้องไปแค่2เพลงเพลงนี้คงขาดไม่ได้แน่ๆถ้าไม่มีเพลงเหงาๆเพลงนี้ขึ้นมา เพลงนี้นี่มากี่คนคะ1 2 3 4 200โอเค เอาเป็นว่าเรามาช่วยร้องกันเพลงนี้ให้รู้สึกว่าแฟนคลับ Papang นี่เจ๋งว่ะ เจ๋งว่ะอะไรอย่างเงี้ยเลยทีเดียวนะ